มึงเซ็งไงนะ โอ้ย สูบยาแล้ว บ่เซ็งแล้วล่ะ
ทีมงานกินก้อยเนื้อ
ออกสื่อเลยมื้อนี้
อีกแล้วมื้อนี้ครับ ก้อยเนื้องัวอีกแล้ว ทีมงานว่าแซ่บคักแซ่บแน่มื้อนั้น มื้อนี้
อัด มากินเปล่าเนี่ย ฮะ อะไรวะ เซ็งกระทบไปเลยเว้ย
มันกลัวทำดิบ มันไม่กินน้ำปลาแล้ว
ไอ้อาจไม่กินเนื้อ
ฮะ
ไอ้อาจไม่กินเนื้อ
ทำไมอะ
ดู
มื้อนี้เนื้องามๆ ครับ บ่ สดๆ ใหม่ๆ ครับ เนื้อ โอ้
เหนียวตุยๆ ว่ะ
อันเหนียวๆ นะ มันเนื้อใหม่ๆ เลยแหละ
ใหม่ๆ เลยเหรอ ผมเปรียว ผมเอาแต่เนื้ออย่างเดียวเด้อมื้อนี้ ผมแค้นมื้อนั้น แค้นมื้อนั้น ผมเอาเครื่องในมา จักเอามาหยัง
มื้อนี้เอาดีมาบ่มื้อนี้
เฮ้ยพี่ มา
โอ้ย ใส่หมดหัน ใส่หมดหันพอดีเลย
บ่ขาดซ้ำซ้อน ว่าไปเลือกคักๆ ดีละมื้อนี้ <coughs> อยากกินเนื้อ เนื้อมันสิตาแซ่บอีหลี เนื้อมันอยู่ร้าน ว่างโคโลโคเลียเหลี่ยมม่งๆ อยู่
พูดด้วยเลย พูดด้วยเลย ที่นี่ที่ไหน ผมกำลังจะทำ ไม่พูดแล้ว เขาจะรู้เรื่องเหรอ
มื้อนี้สิคักครับ มื้อนั้นว่าแซ่บคัก มื้อนี้ยังสิแซ่บคัก ทีมงานกินก้อยซี้นครับ เห็นหน้ายามใดบาดแต่ก้อยซี้น
อาหารสิงโต
มันไปบอกเวอร์
ใบบักเวอร์บ่ทันได้เหี่ยวอยู่ ก้อยอีกแล้ว <laughs> เอามามื้อนั้นยังดีๆ ก้อยอีกแล้ว
เป๊กบ่เลยครับ ดูดีกันเด้อ ขอทำยังเหนียวได้ไหม
เป๊กอีกแล้วอีก
ได้อยู่ ได้อยู่
จ๋า นะ
หน้าตาที่จะของมันเสียบใหญ่อะไรตัว
โลนึงกลับแล้วมันผงมันเยอะ ครึ่งหม้อ
โอ้ เหนียวมันเหนียวครับ เหนียวแน่เลย
สับนานกว่านี้จะขึ้นกว่านี้อีกนะ
แต่ต้องทอดมันแล้ว
จะไม่บอกนะ
ตัดยางออกได้แล้ว
พี่ พี่ พี่
ไม่ต้อง นี่คุณจ๋อง เราคงไม่เจอไอ้ตรงเหนียวหรอกนะ ตั้งครึ่งหม้อ ถ้าไปกินตรงเหนียวถือว่ามันปล่อยมันเถอะนะ
เอาเลย
ดูอย่างลุงนี่ไม่ได้แล้ว ต้องเตะก่อนแล้ว จะไปไหน
จาก จาก จาก
ถ่ายเยี่ยวย้วน
เป๊กบ่
มาบ้านมาแล้ว 2 เดือนแล้วใช่ไหมเขาเลย
เอาเรื่องกับข้าเจ้าดิ
จะไปยืมเจ้ามาไม่ได้เหรอ
เอ้ย ค่อยแย่แล้ว ค่อยกำลังมองหา
ของเจ้ามันก็ไม่ต้องมาพูดกับข้าแล้วทั้งนั้น
หรือว่าค่อยแย่แล้วเนี่ย รู้เรื่องไหม
โฆษณาต้องลงแล้วครับ
บอกให้
ดีน้องพร มันปิ้งมันแตกใหญ่
มีใครจะกิน แมวนักเบรกเหรอ
เพียครับ เพีย
มาดิ
นี่เขาถ่ายกล้อง
วันนี้ไปขึ้นต้นไม้เฉยพรุ่งนี้ไปจตุจักร
จะปีนมะพร้าวเหรอ
ซอยอันใบเบอร์นะมัน นี่หอมหอมก็ใบหัวที่กันก้อยใส่ใบเบอร์
ขับมาทุกเที่ยงไปทั้งวัน
นิดเดียวนิดเดียว
ต้องทำนะทำก่อนต้องก่อนนะ ได้เท่าไหร่ต้องทำนะ
ดีฝาไม่เปิดเปิดมาให้กินเลยแล้วเขา
อุ้ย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  เดี๋ยวช็อกกลัวช็อกอีก
ไปมาดูไม่พอมากกว่า
มาถึงค่านี่เอาแค่
ร้อนแล้ว
ไม่ถึงครึ่งแก้ว ทีก็เมาแล้วคนแก่กิน
โอ้ยอยากรู้อยากเห็นก็ต้องกินเยอะๆจะได้โต
เดี๋ยวกลับบ้าน ไปเมียจำไม่ได้ เฮ้ยมึงทำอะไรมาเนี่ย
จำไม่ได้โอเคจำเมียไม่ได้ วุ่นวาย
ดูนะ50-60 บาท ค่าลงค่านี่เท่าไหร่
เฮ้ยนิ้วแกสวยนะเนี่ย อย่างนี้อร่อยแน่มึงเลยนะ ลาบอร่อยแน่นิ้วแกสวย นิ้วสวยด้วยนะ เออโอ้อย่างนี้แม่อร่อยนะมันเครื่องเลยนะ
จังหวะเดียว
วันนี้ลุงเครื่องเลยว่าแต่วันนี้พ่อครัวทำแม่อร่อยนะ
เอาตอนบอกอยู่ไหม
นิ้วสวยด้วย
มาแล้วได้เป็นกว่า
แม่นมาเนี่ย
เอ้าใครวะเนี่ยคอยมันไม่ใช่เอาเราถึง
ใบคุยไม่ทันเหี่ยวเลย ก่อย
ก็ยังโอ้ งามอยู่ไอ้เบอร์งามอยู่
หวาน
แขนขวาเนี่ย พอไปนานๆหน่อยเนี่ยเขาจะขึ้น
แดงยิ่งเค็ง
ไอ้เรื่องอย่างนี้ถ้าเราไปผมเดือดเราไปใส่มันเป็นก้อนมันเป็นเลือด
ดู
ตกเลยนี่
เป็นเหมือนเลือดเป็ด
ชั่วโมงหนึ่ง
เหมือนไหม
มือเขาเริ่มชาเดี๋ยว
มัน
จะเป็นน้ำตกพอชาก็เดี๋ยว คล้ายๆอย่างนั้นพลิกไฟอย่างนั้นน่ะ
ต้องบีบ
แต่ก็บีบนั่นเอง
เอาเลยเพียต้มแล้วเลย
แล้วก็บีบไปเรื่อย
ลวก
ตั้งแต่หมอบีบให้ไม่ค่อย
โอ้ยใครกดเข้าไปคนเลี้ยงเด็กจะยุ่งนะ
ว่าพรุ่งนี้จะไปให้ไอ้หมอนั่น ลึกขึ้นมาได้อ้าวไอ้บ้าพรุ่งนี้วันพระ15 ค่ำ
ทำมาไปก่อนอีก1 ชั่วโมง
เขาไม่ทำให้เราหรอก
ทำนี่กับเขาแล้ว โอ้อยากไปเนี่ยถบถือยาง
นี่หนังยางอยู่นี่
หางยาง
หนังยางอยู่นี่เลยเผา
ทอดหนังยาง
เสียดายว่ะ
หนังยางนี่มันสีนี้แต่สีแดงใส่ไปแล้ว กินระวังระวังนะหนังยาง ไปเส้นหนึ่งแล้ว ใส่เตากันนะ
เพราะเรารู้อยู่
เมื่อนั้นเขาคั่วหมดนี่มื้อนี้คั่วมาใหม่
ขัวไม่ไหม พี่ก็ขัวไม่ไหม
เดี๋ยวเลย
เนาะมันเกลือ
ชูรสป่ะ เออชูรสนะนี่ชูรสนะไม่ใช่เกลือนะ
ใช่เหรอ
เออเป็นเกล็ดอย่างเงี้ย
เฮ้ยบอกหัวอีหลีเอาจักบาทให้อ้วน
เออชูรสชูรส
เออ
เออไม่ใช่เกลือ
7 วัน
นี่เกลือ
เกลือไหน
ชูรสอยู่นู่น
นี่ชูรสเหรอเอาเอ้ยลองแตะลิ้นดิ
อ้าว
นี่เกลือ
เชิญเชิญเชิญ
เออว่ะไปเก็บกันเฮ้ยเกลือ ทำไมไม่เขียนกระปุกว่าเกลือกับชูรส
เดี๋ยวมดมันขึ้น
กัน แล้วแต่คน
นี่เกลือ
เออ
ชูรสได้ป่ะนี่ชูรสชูรส
จะเอาที่ไหน
มันเป็นเกล็ดเหมือนกันนะน้ำตาล
ใส่
เล็กไป
ใส่หลายแซ่บหลายแล้ว
ผงนัวพอแล้วผงนัว
เอาไปแล้วเอาไปเลย
ใส่ใส่
ให้มันร่วงให้หมดเลย
อะไรร่วง
แต่ว่านี่ตู้เย็นน้ำไหลบ่ซั่นนะ
เขาคั่วห้าช้อน
เฮ้ยขัวใหม่ๆหอม
หอมครับ
มันจะคั่วเมื่อกี้เองตำด้วย
เจียวเจียวเจียว
ห้าช้อนจะได้เลย
จักบาทเลยนะอุด
ห้าช้อนเลย
ถ้าหนาคุกนะ
ห้าช้อนแล้วมันหอมดีแล้วเพิ่มปริมาณด้วย
เชฟสั่งมาจากประเทศนอกนะ
โอ้ยหอมฉุยนะ
หอมแล้ว
ผมยังไงทำปลาร้าเลยว่ะ
มันเปิดมันแล้วนี่หว่า
ดูเลยมา
สามช้อนไปเลย
มึงก็จะรู้หรอกว่า
เฮ้ยลุงต๋องจะแย่
ไม่มีใครก็ไปรับมึง
ประมาณนั้นมันจังกินจัด
ทำไมกี่จานหน่อยได้ไม่เปลือง
เมื่อวันศุกร์มาลงดึงเสื้ออยู่นั่นไอ้สัตว์ดึงโยกรถ
เอาไม่เอาของมาเอาช้อนมาก็ชิมหน่อยดิ
บอกเฮ้ยนี่มึงนั่งเฉยๆเนี่ยโยกไปโยกมาเนี่ยถ้าเกิดล้มตึงไปเนี่ย
มาช้อนมาก็ชิมหน่อย
ไม่ใช่มึงคนเดียว
เอามือหยิบเลย
กูด้วยนะรถใหญ่เขาทับเอานะ
เขาถ่ายคลิปอยู่เบา
บอกกันเนาะ
ใส่ไปไผ่ละ
เราก็คือยังบ่ไผได้มีเป็กก็ยังบอกกันแห้งเลยซั่นดอก
โอ้ยบ่ได้เนี่ยเป็กสามเป็กเลยที่นั่งขาขึ้นหานอยู่เบิ่งเนี่ยเส้น6 เดือนแล้วเนาะ
เดี๋ยวคนกดเข้าไปเลยคนเลี้ยงเด็ก
เออแจก
ได้กลับไปฉันจะกดแล้วคนเลี้ยงเด็ก
แจกแล้ว
ไปดูตรงไหนมา
โอ้ยเนี่ยเลือด
คนเลี้ยงหลานเหรอ
โอ้ยเป็นแต่เลือดบ่กันถุงเดียวนี่
ยังไม่เข้า
ต้องสองถุง
คนเลี้ยงหลาน
สองถุงพอดีสองถุงพอดี
ไม่น่าเนี่ย
เพราะว่าเนื้อมันหลายเนาะ
ฉันกดช่อง
โลนึงมีต้นเนื้อผมเอาเครื่องใน
ไม่มา
มื้อนั้นผมเครื่องใน
เลี้ยงเด็กก็มีเด็ก
เนื้องามพร้อมนะวันนี้
ตายเลยนี่หน้ามันทำไมดูไม่เข้าที
ลงหนังสือพิมพ์เลย
กดช่องไอ้นั่นช่องเลี้ยงเด็กเอ๊ะทำไมไม่เข้าทีวะที่ไหนเป็นช่องเลี้ยงหลาน
ช่องแหกอ่ะ
ไปกัน
เฮ้ยลุงนี่มันกลัวไปแจ็คไม่ขาด
ชิมเลยคนเลย
พอดีใช่แล้วบ่
ขาดตะตัง
โอ้ยลืมก่อนละเดี๋ยวซิมก่อนยังใส่ดีที่หลัง
มา
ซิมก่อนซิมมันได้เชื่อแล้วติดดีลงเรียบร้อยเลย
ทีนี้ใส่ถ้วย
ไม่หมดแล้วเหลือแต่
เอามาคำใหญ่ๆมือหยิบเลยเด้
เออเลย
ของแท้ต้องมือหยิบ
น้ำเหรอ
ครับมีไง
น้ำเดี๋ยวยกล้อให้
คำใหญ่ๆมือหยิบเลย
ยกยัง
เกลี้ยง
อ๋อยกล้อแล้วหรือเปล่า
จางบ่
ยกล้อแล้วก็ไม่เหลือเลย ชีวิตมันหมดแล้ว
จับเลย
เงินไส้หมดแล้ว
จางเลย
จางเลยเนาะ ใส่เกลือดีกว่าเนาะ
เอาพริกให้ยังไงเด้อ
แม่นบ่บ่เผ็ดเลยบ่
บ่เผ็ดบ่เผ็ด โอ้แซ่บแซ่บแต่ว่าแซ่บแล้วหอม
ก็เก็บคนเดียว
กลับไปบ้านเตาแก๊สเนี่ย
ไอ้ตูไม่
มือ อยากแล้วก็เปิดเตาแก๊สแล้วก็ดูดแต่ไปจ่ามันจุดหลายที่
เกลือนะเป็ดไม่ใช่นั่นหามอง
บุรีนี่จุดเตาแก๊สปุ๊บไปได้เลยมา ไอ้ไปจ่าต้องสโมกเลย
รสพอแล้ว
เอาพริกใส่ในจัก
เอาช้อนมาชิมดิ ว่ามันเป็นยังไง หรือ
ไม่อิ่มไม่ได้ช้อนชิมอ่ะ
ไม่ใช่หรือจะเชื่อมือโปรนี่ อาศัยมือโปรเดียวเอา เราคำนวณได้แหมรู้
บัดนี้ใส่ดีเลยได้บัดนี้ เนาะ
เออใช่ใช่
เลยเครื่องขวดเลย
อันนั้นจิ้มน้ำบอลนะ
มันออกเค็มๆนี่
นี่
ดี
ดีไม่เค็มหรอก
มันออกเค็มๆนี่ผมลอง
ใช่เหรอ
เออลอง
มียี่ห้อยัง
ไอ้นี่ไอ้
นี่มันน้ำจิ้มน้ำจิ้มมันเขียนไว้น้ำจิ้ม
ของที่พร้อม
ขม
เออ
มันขมอยู่อ่ะขอ
ใส่หมดไปเลย
เอออันนี้ที่เอามา
ใส่หมดได้ไหมน่ะหมดไปเลยเหลือสักของแล้ว
อ๋อเดี๋ยวหมดขวด
หมดเลย เพราะไม่ทำแล้ว
จะหยอดนะ
พอแล้ว <laughs> ไม่หยอดหน่อยหยอด
เดี๋ยวมันลากมันลงนิดเดียวต้องมีดตัดเฉือน
เออแต่เขา
เฮ้ยพี่น้องมาดิเดี๋ยวเลยครับกิน
ตายไปสองต้นแล้ว
ก้อย
วันนั้น
งัวน้ำกันครับ
เลยไม่มาเก็บเลย พวกเขาเก็บเขายังใช้มีดตัด
อย่าไปดุมัน
วันนี้กิน
ดุมัน
กับทีมงานเหมือนเดิมครับ สุดยอดเลยวันนี้แซ่บๆครับ
เอาบวงมาด้วยครับ
เคยตัว
เรียกบวงถูกไหมเนี่ยพออยู่ได้นะได้ลงไป
เอาหนึ่งบัว
โจรไม่เอานะ
ทำไมเขาเรียกโจร
โจรคนมองเขาเรียกโจร
ก็เนี่ยโจร
เขาบอกเฮ้ยเอาโจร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 เราคนนึงตกใจก็โจรเลย
นี่เขาเรียกโจร
นี่เขาเรียกบวงคนอีสานเรียกบวง
ร้อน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 
เอาไฟที่
ร้อนร้อนหูหมูหม้อร้อน
ต้นม่อนหมดนะ
ของเราเนี่ยมึงเอ้ย
ตักเร็วเลยครับ
เฮ้ยมันเยอะกับเขาไงเขาจะว่าเปล่า โอ้ไม่ใช่เนื้อมันปู
นายสองสิงเนี่ยเนาะ
เฮ้ยทะลวนแล้วเนื้อมันปูนะ โอ้โห
มาแล้วหนู
ต้องขับ
โอ้ มึง
งานอยู่
นี่มาเนี่ยมา
ต้องขับยา
เฮ้ยขับยา
มา
มาจุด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 
ไม่ต้อง เอานี่
พี่หม้อไหนวะ
เฮียใส่บ่
เดี๋ยว
เอาตะบี้มา
เนี่ย
สุกแบบนี้ครับก้อยสุกก้อยดิบ แล้วก็บัดก้อยแล้วก็ไปคั่วสุกครับ กินได้ทั้งสองอย่างครับแต่ว่า
เขานี่เด้
อร่อยอร่อย เอาเลยเลย เอาเลยฉัน
ผักไว้กลาง
เดี๋ยว
จะมักเจ้าก็หาเขาได้เลยจ้ะ เขาว่าห้าบึ้ง
โคตรอร่อย
ข้าวไหม
ไม่เอาข้าวไม่เอา
นี่ฮะ
เอาเลยขอบใจมากเดี๋ยวกินนี่หน่อย
ข้าวเจ้าก็มีนะ
หายเซ็งยังลงทีเนี้ย หายเซ็งยัง
เยี่ยม
คืออย่างนี้ต้องเปิดร้านอาหารแล้ว ต่อไปเปิดร้านอาหารเนี่ย ต่อไปเปิดร้านอาหารเลยทำแบบไม่ต้องชิมเลยอ่ะ อร่อยด้วยเข้มข้น
แล้วจองไอ้เฟ่ลงบางทีดิ
เออ กินอย่างเดียวใส่
ไปหาหมอได้มื้ออื่น ลด
โอ้ยเทเลยผม
ผมอย่างเดียว
ไปกินมา
เพิ่ม
ขมอ่ะ
ผม
ไม่เฮ้ยเขาแก้นั่นได้
นี่กระเทียม
แก้เบาหวานได้
กระเทียมมันไม่หรอ เทียมหมดไม่แห้งไม่กินหมด
เนื้อนุ่มดีนะ
แม่ก็เล่นกล้องนั่นน่ะ หมด
ที่บอกผม
เดี๋ยวไม่ใช่จะทำคนเลี้ยงหลาน
ทำคลิปลง YouTube
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บขมขม
มากันมากันกินด้วยกันบอก เรียกเขามากินด้วยคนดูอ่ะ
ขั่วคือขมกว่าปกติ
นั่นมา ผู้ใดเป็นรักแค่ดีลงอยู่ ไปยังวะ
ขั่วมันเพิ่มขมออกขั่ว แล้วอันนี้มันเป็นหวานหวานเนี่ยหวานสาร
เฮ้ยมันโหระพาเข้ากัน
เขามาแต่ไหน
โอ้ยขายของเจ้าของคักแค่นี้เลย
จะป่าให้อู
กินไปมันจะไปกินก้านมันนะ
ครับครับครับ
เรากินเนี่ยกิน
เครื่องมันนะ
เข้ากันเลยนะ
เดี๋ยวหามาไปแล้วเดี๋ยวไปธุระ
พูดอ่ะ ว่าไปเดียวเอง
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งมา มาอีกแล้ว
แต่ผมไม่เจอ
มาลูกมา
แล้วพี่น้องมากินก้อยงัวนำกัน ก้อยดิบก็มีสุกก็มีครับแซ่บแซ่บ
รับเสร็จแล้วเมื่อกี้
คลิปนี้ก็
เอาอะไรลูก
ขอจบเพียงแค่นี้ครับ
เรียกขอรับ
ขอกินข้าวกับทีมงานนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ข้าวเหนียวก็ลาบไว้อิ่มเลยเนี่ย
อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวตาหยิบให้
ก่อนเดี๋ยว
ฮะ